ก็ดีครับ เป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้มีโอกาสมา ร่วมงาน Bangkok Fashion Week ซึ่งก็วันนี้มา ร่วมงานของเอ่อ Leisure Project ครับ
ผมเออคือผมไม่เคยมานั่งชมแบบนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกปีแรกเลยที่มานั่งชม แต่ว่าเคยเดิน
อืม
สามสี่ปีที่แล้วครับ
เป็นไงคะแบบว่าพอเป็นแบบมาดูครั้งแรกมันความตื่นเต้นมันว้าวขนาดไหนบ้าง
ชอบไหม
แต่ว่ามานั่งชม ผมรู้สึกว่าตอนพวกผมเดินอ่ะตื่นเต้นกว่ามานั่งชมนะ แต่มานั่งชมอ่ะมันเรารู้สึกว่าเราได้เห็น เห็นหลาย ๆ อย่าง เห็นเขาวิธีการเดินของเขาเห็นคือ เราได้มองรายละเอียดมากขึ้น
อืมแล้วสำหรับเราล่ะหมายถึงเราจะบอกว่าไม่ได้มาดูครั้งแรกพอแบบมาดูครั้งนี้มันมีความแปลกใหม่ยังไงบ้าง
คือแปลกใหม่ส่วนตัวเนี่ย คือปีที่แล้วผมก็มาของ Leisure Project เหมือนกันแต่มาคนเดียว
ค่ะ อ่า
ก็จะเหงาหน่อย
อ่าปีนี้ก็ยังเหงาอยู่ไหม
ปีนี้มีมีมีเพร์ลมาด้วยก็จะ
ไม่เหงา
ไม่เหงาสบายใจ
โอเค ตอบดีมาก
<laughs> สบายใจ
แล้วส่วนตัวเราสองคนก็คือชื่นชอบแบบด้านแฟร์อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ก็สนใจด้านนี้ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทำดีหรือยัง
<laughs> ให้คนอื่นพูดดีกว่า
ใช่ แต่ว่าวันนี้แบบโชว์ดูน่ารักมาก ผมรู้สึกว่ามันมีชุดหลายๆชุดที่
อืม
ที่แบบเราอยากซื้อมาใส่เองเลยอ่ะ
มันดูสบายเนาะดู casual ดูแบบ
เออ smart casual
แล้ววันนี้ดูรู้สึกว่าเหมือนจะมีรองเท้าแตะเยอะมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมั้ง
ชอบเลยใช่ไหม
ใช่ ดูสบายสบาย มันดูไม่อึดอัดอ่ะ
อืม ใช่
ส่วนตัวเราเป็นคนชอบการแต่งตัวแบบไหนคะแต่ละคนสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมชอบน้อยแต่มาก
แต่ว่า
แปลว่า
อย่างเช่นอย่างเช่น
อย่างเช่นใส่น้อยๆเสื้อยืดกางเกงยีน รองเท้าผ้าใบ แต่ว่าเราเลือกให้มัน match กัน มันก็จะดูมากขึ้นมาได้
อ่า
ด้วยสีด้วย
แล้วปกติแต่งตัว match กันบ่อยไหม
อะไรนะครับ
ปกติแต่งตัวแบบ match กันบ่อยไหม
match match กันบ่อยไหมที่จริงอ่ะ
match กันสองคนเหรอ
มันจะ match กันโดยที่เราไม่ได้นัดนะ
ใช่
อ่าเขาเรียกว่าอะไรรู้ใจ
ใช่ไหม นี่
เปล่าฮะ
ถามคำถามชงอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ชอบสีคล้ายๆกันไง
ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบขาวดำเทา
เออ อยู่แค่นั้นแหละ
เออ
ในมุมมองแฟชั่นเรามองยังไงเพราะตอนเนี้ยคือสายแฟร์ในแบบบ้านเราคือมาแรงมาก
ใช่ครับ ก็รู้สึกภูมิใจมากที่แบรนด์ไทยหรือว่าศิลปินแล้วก็ดีไซเนอร์ของไทย คือส่งส่งแบรนด์ไทยไประดับโลกได้
ค่ะ
ซึ่ง เราก็ดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของของแบรนด์เหล่านั้นอะไรเงี้ย
อืมอ่ะสุดท้ายนี้ให้เราฝากงานนี้หน่อย
ครับ ครับ ใครที่สนใจ หรือใครที่ยังไม่ได้มานะฮะ งานมีตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า เลยนะครับ พรุ่งนี้ก็ยังมีอีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้เรามาเดินแบบด้วย
ใช่ พรุ่งนี้เรามาด้วย ใครสนใจก็มาเจอกันได้นะครับ
ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ Bangkok International Fashion Week นะครับผม
อ่ากลับมาถึงซีรีส์ของเราทั้งคู่หน่อยเป็นไงตอนนี้กระแสแบบว่ามายังไงบ้าง
ครับ ก็ละครสลักรักในแสงจันทร์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ
ไปดูด้วยนะครับ
เขารู้กันหมดแหละตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้ก็
เผื่อบางคนยังไม่ได้ดูไง
ใช่ใช่ ตอนนี้ อี พี สิบแล้วเหลือแค่
ยัง
อี พี สิบแล้วคุณ
อ๋ออีพีสิบละ
ได้อยู่ปะเนี่ย
อี พี สิบละ
เออเหลือแค่สอง
ลืมลืม
สอง อี พี เท่านั้นจะจบแล้ว แล้วก็เรามีนัดกับแฟนๆด้วยดู Final อี พี พร้อมกัน
ใช่
อาทิตย์หน้า
อ่าเป็นไงคะ
ซึ่งก็คืออีกสองสามวันนี้แล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นอะไรแบบขายบัตรหรือว่า
บัตรโซเอาเรียบร้อยแล้วครับ
เออ
อ๋อ
เอ้ย อันนี้อวดปะ
กดนิดนึง
ตอนที่รู้ว่าบัตรโซเอาเป็นยังไง
<laughs> ชอบ
ดีใจมาก
ดีใจมากครับ
ดีใจมาก แบบ
โซเอาภายในวันเดียวอ่ะ
ดีใจที่เออ ดีใจที่ที่ทุกคนอยากจะมา มาดูละครพร้อมกับเรา แล้วก็ชื่นชอบละครเรา มันมันเหมือนแบบ
เขาอินไปกับเราเราก็ดีใจ
ชื่นใจอ่ะชื่นใจ ใช่
และ อี พี Final อย่างเงี้ยมันจะมีอะไรพิเศษคะ
แฟนๆต้องเตรียมอะไรทิชชู่ผ้าเช็ดหน้าหมอน
เตรียมพ็อป
โอ้โห
เตรียมไปได้ทุกอย่างเลยครับ
แล้วก็มากกว่านั้นคือ final ของเราเนี่ยฉายสองชั่วโมง
เต็มเต็ม
ก็คือเป็น อี พี สุดท้ายที่ที่ที่ยาวหน่อย
เตรียมขวดไปด้วยนะครับ
ปวดทำอะไร <laughs> กินน้ำ
กินน้ำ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 
กินน้ำใช่ไหมกินน้ำเออ
ก็คือเป็นเหมือนแบบเวอร์ชัน uncut ไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็จะมี benefit ด้วยได้มาถ่ายรูปกับพวกเรา ตั้งแต่เจอกันตั้งแต่แบบบ่ายๆยันดึกไปเลยครับ
บายบาย
เป็นไงคะความรู้สึกการเดินทางมาจะสิ้นสุดแล้วสำหรับซีรีส์นี้
ผมรู้สึกว่ามันเร็วมาก มันเวลามันผ่านไปเร็ว
แป๊บเดียว แต่เหมือนเราได้ทำอะไรหลาย
แล้วก็
ๆ อย่างมากเนาะ
อืม
ในเวลาที่มันแป๊บๆเนี่ย
ก็อย่างแรกก็คือได้แบบได้เล่นตอบโต้กับแฟนคลับค่อนข้างเยอะ
ใน X
แล้วก็แบบเห็นคนใหม่ๆที่มาทำความรู้จักกับเราเป็นแฟนคลับใหม่ๆ ซึ่งก็รู้สึกว่ามันใหม่ดีอ่ะ มันใหม่ดีแล้วมันก็น่ารักดีครับ
แล้วในทุกๆอี
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
พี แล้วในทุกๆ อี พี คือเราเช็ค feedback ตอน
ตลอด
พร้อมเลยแบบ real time ก็คือเข้าไปในใน X แล้วก็เอ่อปั่นปั่นเทรนกัน
แล้วเราก็มี space กันหลังหลังละครจบด้วย
พูดคุยกันหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ละครของเราเนี่ยมันเข้มข้นแล้วก็ดราม่ามาก
เราต้องปลอบใจนิดนึง
แฟนคลับแฟนคลับหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าแบบ โอ๊ยมันช้ำใจซะเหลือเกิน เราก็เลยเฮ้ยมาให้กำลังใจหน่อยอะไรเงี้ย
แต่ส่วนมากกันหนักกว่าเดิม
<laughs> เจอพวกเราไปเนี่ย
แต่ดรา ดราม่าแบบนี้ อี พี สุดท้ายนี่คือเตรียมผ้าเช็ดหน้ามากันเลยไหมคะหรือยังไง
ผมว่าการร้องไห้หรือว่าการดราม่าเนี่ยมันก็อาจจะมองได้สองทาง มีความสุขไปเลย หรือเศร้าไปเลย ก็อาจจะให้ทุกคนมาลุ้นกัน แต่ผมบอกเลยว่ามีน้ำตาแน่นอน
แต่พวกเราจะมีน้ำตาไหมเพราะ
เฮ้ย
เออเรามีน้ำตาไหมเราทั้งคู่อ่ะ
ว่าแบบว่าเออ เออเพราะว่าด้วยความที่แบบว่ามันเดินทางมาสิ้นสุดแล้วอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
พวกเรามีน้ำตาอยู่แล้วครับ
คือผมไม่อยาก ผมไม่อยากซึ้งมาก
ออกตัวเลยว่ามีน้ำตาอยู่แล้ว
แต่ว่า
พวกผม
ไม่คนอื่นเขาจะแบบว่าไม่มีแน่นอนพี่อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบ
อ๋อมี
ออกไปก่อน
ใช่ใช่
ออกไปก่อน
ไม่ก็มันจบแล้วอ่ะเราเราเรายังยังอยากอินกับมันต่ออ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โปรเจกต์เรามันจบแล้วอะไรเงี้ยมันเร็วเร็วไปนิดนึง
ก็ทำยังไงได้
แล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กับการเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับกับการที่ เราได้เจอบทบาทที่แตกต่างแล้วก็เจอกับพี่ๆนักแสดงที่มีความสามารถมากๆรวมถึงมาร่วมงานกับเพิร์ลครั้งแรกด้วย แล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ พี่ๆแฟนคลับทุกคนรู้จักเราด้วยเนาะเออก็ได้มาแบบมาเจอกันมาพูดคุยกันซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก
แล้วเราผมผมได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยอะ ได้แล้วก็ได้พบปะกับคนใหม่ๆได้ เหมือนเราได้เติบโตขึ้นจากละครเรื่องนี้เยอะเลยทั้งวิธีคิดทั้งวิธีการทำงานซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นจุดเติบโตของเราสองคนเลยไหมคะ
ก็เป็นการเติบโตอีกก้าวหนึ่งครับที่สำคัญมากอย่างอย่างพีคก็คือเพิ่งมีโอกาสมาร่วมงานกับช่องวัน เป็นครั้งแรกแล้วก็เล่นละครด้วยกัน แล้วก็ คิดว่ามันก็น่าจะเป็น เอ่อการเติบโตอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เราได้ทำอะไรใหม่ๆมากขึ้นอย่างตอนนี้ก็ได้เรียนเต้น เรียนร้องเพลงบ้างก็เลยเป็นอะไรใหม่ๆบ้างอะไรครับ
ๆใหม่สุดก็คงจะเป็นเต้นแหละตอนนี้
ก็คือเตรียมโชว์สำหรับ Final อี พี
ไม่บอก
อาจจะ <laughs>
อาจจะยังนะ
อาจจะเป็นงานอื่น
<laughs> เข่าเขายังไม่ค่อยดีไง
อาจจะนะ
หรือว่าซีรีส์เรื่องต่อไปนะ
หรือคุณจะเป็นนักเต้นนะซีรีส์เรื่องต่อไป
ก็ ถ้าคนดูอยากดูพวกเราก็ทำได้
เดี๋ยวผมจะเป็นครูสอนเต้น
งั้นคุณต้องเก่งกว่าผมนะ
สุดๆอ่ะ เป็นโค้ช
อ่ะเนี่ยมามาถึงขนาดนี้แล้วอยากให้พูดถึงกันและกันหน่อยอะตั้งแต่แบบ day one จนถึงแบบนี้
ในวันเหรอครับ
แล้วตั้งแต่ day one ที่เจอกันเลย
อันนี้ต้องซึ้งไหมเนี่ย
เออนั่นสิ
ต้องเจอทิชชู่ปะ
<laughs>
deep talk เหมือนกันนะเนี่ย
Day one เหรอครับต่อหน้าหลายๆคนเลยอ่ะตอนนี้
ใช่
ก็ผมรู้สึกว่า เราเก่งขึ้นเยอะ เราแบบ เป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็ ผมเห็นพัฒนาการของเราอย่าง อย่างก้าวกระโดดมาก ก็ พัฒนาต่อไป นะ
ก็จริง
ผมก็จะพยายามเหมือนกันนะครับ
<laughs> ก็จริงก็จริงคุณพูดถูกนะเนี่ยพูดดีมากเลย
นั่นแหละ
สำหรับพีคคือ ผมเห็นตั้ง ตอนแรก คือด้านฝีมือผมเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเขาเก่งอยู่แล้ว แต่เขาก็พยายามพัฒนาขึ้นเขาไม่ได้ ไม่ได้ประมาทเลยกับการทำงานของเขาเขาหมายถึงว่า หมายถึงว่าถึงเขาจะมีความสามารถอยู่แล้วมีประสบการณ์อยู่แล้วแต่เขาก็ไม่ประมาทที่จะทำการบ้านมาที่จะ ทำในแต่ละอย่างให้มันดีขึ้นไปอีก
ขอบคุณมากครับ
จริงๆจริงๆจริงๆแล้วก็เรื่อง เขาเรียกว่าอะไรเรื่องการพูดคุยเรื่อง การ นิสัยใจคอเขาก็
ชอบเลยแหละใช่ไหม
ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไป
ให้เขาพูด
<laughs>
เรื่อยจากจากคนที่อาจจะ ไม่ค่อยพูดกับคนอื่นมากสักเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าเขาพยายามพูดมากขึ้น
ครับ
เข้าหาคนมากขึ้นคุยเก่งขึ้น หรือคุยเก่งแต่กับผมก็ไม่รู้ แต่ก็รู้สึกว่า เขาก็เติบโตขึ้นในทุกๆด้านเหมือนกัน เนาะ
ครับ
เออถ้ามันมีวันหนึ่งมีซีรีส์เรื่องใหม่บทมาเสนอให้เราอะไรเงี้ยเราอยากเล่นแบบบทประเภทไหน ก็แบบอ่ะดราม่าเราเล่นแล้วมัน success แล้วอ่ะเราอยากเล่นเป็นบท
ก็ดราม่าอีกครับ
แต่ดราม่าอีกชอบดราม่าชอบร้องไห้
ชอบ ก็ดราม่าอีก
ไม่อยากแบบบู๊อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถามผมยัง
คุณอยากเล่น
อ๋อ
rom-com ไงผมรู้
ใช่ใช่ใช่แต่ที่จริงแล้วคือผมก็รู้สึกว่าดราม่าก็เป็นทางของเราเหมือนกันที่ เราก็ รู้สึกเล่นแล้วมันอินดีอะแต่ว่า
ใช่
ถ้ามันเพิ่มด้านอื่นๆมาบ้างอย่างเช่นการบู๊ที่คุณชอบอยู่แล้ว
อ่ะก็บู๊ในดราม่าก็ได้
เออบู๊ด้วยดราม่าด้วย มันก็อาจจะเป็นรสใหม่
เขายังไม่ได้พูดเลยว่าเขาชอบปูทำไมคุณรู้อ่ะ
ผมชอบออกแรงอ่ะ
ๆอ่า
บ้านะออกแรงแบบไหนอะ
ได้หมด
<laughs>
<laughs>
นั่นแหละ
ที่จริงที่จริงแบบไหนก็ได้เนาะเพราะว่าแต่ว่า ก็ แบบไหนก็ได้แหละ
อืม
ถ้าถามว่าเรื่องต่อไปจะเป็นแบบไหนอ่ะ
แต่ผมคิดว่าเรื่องต่อไปเนี่ย เออ
อะไรคุณรู้แล้วเหรอ
ไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้แต่แต่
เอาอย่าหลุดนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่รู้ไม่รู้ พี่ๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากจะเห็นเรา ใน character ที่แตกต่างจากจากเรื่องนี้ก็ได้ถูกไหมครับเออถ้ามาผมเล่นเป็นเจ้าอีกเทลเล่นเป็นศาสินเหมือนเดิมอ่ะอาจจะเอ้ย
ใช่ใช่ ก็ไม่ น่า
มันเป็นเรื่องเดิมเออก็อาจจะมีเรื่องใหม่ๆ
ไม่สนุก
character ใหม่
ผมเป็นเจ้า
ผมอาจจะเป็นนักดนตรีเล่นไวโอลินก็ได้
เออ
สลับกัน
ใช่ อะไรอย่างนั้นไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ฝากผลงานนะคะฝาก Final อี พี ที่
ได้อ่ะฝากละครหน่อย
ที่จะเดินแบบ
ทุกคนครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับวันนี้วันเสาร์แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์วันจันทร์วันจันทร์ อี พี ที่สิบเอ็ดแล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ดก็คือวันอังคารก็เป็น อี พี ที่สิบสอง Final อี พี ของเรา ใครที่มีบัตรแล้วก็ไปเจอกันนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีบัตรก็ รอดูหน้าจอได้นะครับปั่นเทรนไปด้วยกันครับ ขอให้ทุกคนสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับพวกเรา ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นวีคสุดท้ายแล้วนะทุกคน ทุกอย่างมันเดินทางผ่านมาเร็วมาก แล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากที่ ให้กำลังใจพวกเราตลอด แล้วก็ enjoy กับการดูละครของพวกเรา แล้วก็รักละครของพวกเรา พวกเราก็จะทำให้ทุกคน มีความสุข
จะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ
ครับ
แต่หวังอะไรกันนะ
ฝากด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ